สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ครับมื้อนี้ครับ บ่ได้มาพ้อพี่น้องหลายมื้อครับ เพราะว่าตอนนี้ครับประสบปัญหาเรื่องเทาหลายแล้วครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับมองเฮาไปมาเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนำกันพี่น้อง ครับ ขนาดมองสั้นเดียวแล้วพี่น้อง นี่ครับเทาครับ ครับ อาญะครับบดบ่ไหวครับเทาครับ ปลากับบ่มีเทาก็หลายครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่าวดอนก็บ่ได้ลงคลิปครับ คลิปก็ห่างๆครับพี่น้องช่วงนี้ครับ นั่นก็เทาหลายพี่น้องผมดูผมโอ้ยจะเทาครับพี่น้อง พี่น้องลูกปลาครับ นี่ครับพี่น้อง นี่จะเทาครับ เต็มครับเทาครับย่างบ่ไปพี่น้อง นี่ครับเทาครับพี่น้องเอ้ยนี่จะเทาครับ กับฟังนะครับรอบฟังนี่ครับ นี่ครับลูกปลานิ่นก็หลายครับพี่น้องคุณ นะครับ นะครับโอ้ครับ ข้างนอกก็หลายครับข้างนอกครับ ว่าทางประเทศลาวเพิ่นก็บ่หลายคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นหาดครับ เรือก็จอดเพียบเลยครับเรือครับมื้อนี้ บ่ค่อยมีคนหาครับผมครับ ช่วงนี้ก็เป็นหาดแล้วครับ น้ำลงหลายครับ เขาฤดูแล้งครับพี่น้อง นะครับ เทาครับพี่น้อง โอ้ครับลูกปลานิ่นครับ ลูกปลานิ่นหลายครับพี่น้อง ครับ พี่น้องมาลูกปลานิ่นครับพี่น้อง หลายบ่ครับคุณครับ โอ้ยมีแต่ลูกปลานิ่นพี่น้อง มีสาไปปล่อยครับคุณครับ โอ้ยพี่น้องมึงเด้อ ลูกปลานิ่นครับพี่น้องมึงเนี่ยคุณนะ คุณครับ อาญาเลยครับพี่น้อง ลูกปลานิ่นครับ นะครับ พี่น้อง ออกมาเลยครับผมไม่ได้เท่าแล้วครับ นะครับ เทากระไรพี่น้องเอ้ย ผมมันเทากินได้แค่นี้พี่น้องเอาไปขายครับ นี่เทากินว่าได้ตีเทา หยาบเทาแข็งครับ ทางพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นก็ไหลมาอยู่ครับคุณครับ ทุนมองเพิ่นครับก็อยู่ใกล้บ้านเฮาแหละครับ เรือเพิ่นก็อยู่ทางนั้นครับ ฝั่งลาวก็ใกล้ครับพี่น้อง ใกล้บ้านเฮาเองครับนี่ครับ เป็นลูกปลานิลครับพี่น้องเอ้ย ครับลูกปลานิลครับ นี่ครับ ปลานิลธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่คุณ นี่ครับโอ้หลายครับพี่น้องคุณ ครับ หลายลูกปลาครับ ใหญ่มากไปใส่เบิดครับพี่น้องดิ ครับ พี่น้องเบิ่งเท่าครับพี่น้อง สวยงามบ่ครับคุณ ให้ก็หยาครับพี่น้อง โอ้เท่าครับเท่าครับ นี่น้ำบกนี่จากมันครับเท่านี่ นะครับ สวยงามเลยพี่น้อง สีเขียวไปเบิดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ปลาไหลตายก็มีครับนี่ครับ เจ้าปลาน้ำนิ่งมาปล่อยลงน้ำโขงมันก็ตายแล้วครับ ปลาน้ำปลาไหลมันต้องอยู่น้ำห้วยน้ำคลองครับ เอามาปล่อยลงโขงก็ตายอย่างเดียวแล้วครับ พี่น้องงามบ่ ครับ โอ้งามงามพี่น้อง หากินก็ยากครับพี่น้องเอ้ยเท่าไร นี่พี่น้องดู ความหนาของเท่าครับ โอ้ขุดครับ กินไม่ได้เด้อพี่น้อง หยาบครับ บ่คือเท่าน้ำช่วยน้ำหยังครับ น้ำช่วยน้ำหยังกินได้ครับเท่าเป็นเท่าอ่อนครับ อันนี้เท่าหยังวะนี่ หยาบนี่ครับ งามบ่พี่น้องเท่าครับ เอกมาเที่ยวมาเที่ยวนะครับเด้อ หนองคายครับ อยู่ในอำเภอเมืองแหละพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ ห่างจากตัวเมืองก็2-3 โลครับ โควิดก็มาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เบิดบ่เป็นครับโควิดก็ได้ หากินได้เลยพี่น้องมื้อนี้ น้ำก็ใสครับ หากินได้แต่ปลานิลละพี่น้องเอ้ย ปลานิลน้อยครับ ครับ ทางประเทศลาวเพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองไปแล้วครับทางบ้านเฮาก็ ใกล้สิ บ่เจริญเท่าบ้านเพิ่นแล้วครับ นะครับบ้านเพิ่นครับพี่น้อง ครับทางประเทศลาวครับ อ๋อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อฝากติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นำเนี่ยครับ ช่วงนี้เท่ากับหลายครับพี่น้อง ปลาก็อึดไม่ได้เอาปลาลงครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ